เคยไหมอยากกดปุ่ม pause แล้วหายไปจากโลกนี้สักพัก คุณไม่ได้แปลกนี่คือสัญญาณสำคัญทางจิตใจ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าเราไม่ได้อยากตาย แต่ก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อยากหายไปจากทุกปัญหา หายไปจากความกดดัน หรือแม้แต่หายไปจากความคาดหวังของคนรอบตัว ฟังเผินๆเหมือนเป็นความคิดชั่ววูบ แต่ในทางจิตเวชนะครับ นี่มีชื่อเรียกจริงๆว่า passive suicidal ideation หรือความคิดฆ่าตัวตายแบบไม่ active หมายถึงเราไม่ได้วางแผนจะทำร้ายตัวเอง แต่ใจมันเหนื่อยจนอยากหายไปเฉยๆ แล้วรู้ไหมครับ ข้อมูลมันน่าตกใจมาก งานวิจัยบอกว่ามากกว่า 30% ของผู้ป่วยซึมเศร้า เคยคิดว่าอยากหายไป ในวัยรุ่นไทยเอง ปี 2566 กรมสุขภาพจิตก็สำรวจพบว่า 1 ใน 5 คนเคยมีความคิดนี้เหมือนกัน และสิ่งที่น่ากลัวก็คือ ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือ หรือมีใครสักคนคอยฟัง ภาวะนี้มันอาจพัฒนาไปสู่ความคิดฆ่าตัวตายแบบจริงจังได้ แล้วอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกอยากหายไป ภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวล ความกดดันจากสังคม โดยเฉพาะยุคโซเชียลที่ทุกอย่างถูกเปรียบเทียบตลอดเวลา ความเหนื่อยล้าสะสม burnout หลายคนไม่ได้อยากตาย แต่แค่อยากหายไปจากที่ทำงาน ความรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ หรือไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้เล่าออกมา สัญญาณที่ควรสังเกต ถ้าคุณลองสำรวจตัวเองแล้วพบว่ามีอาการเหล่านี้ตั้งแต่ 3 ข้อขึ้นไป นี่อาจเป็นสัญญาณว่าจิตใจของคุณกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างจริงจัง ตื่นนอนมาพร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่า เฉยชากับทุกสิ่ง แม้จะเป็นกิจกรรมที่เคยทำให้คุณตื่นเต้นก็ตาม พูดประโยคทำนองว่าทำไปก็เท่านั้น หรือก็ไม่เห็นจะสำคัญบ่อยขึ้นจนน่าตกใจ รูปแบบการนอนผิดเพี้ยนไป อาจจะนอนมากเกินไปหรือน้อยเกินไป แต่ไม่ว่าจะนอนแค่ไหนก็ยังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลา หลีกเลี่ยงการตอบข้อความหรือปฏิเสธการพบปะผู้คน โดยอ้างว่าไม่ว่างทั้งๆที่จริงแล้วคุณมีเวลาเหลือเฟือ มีเสียงในหัวที่คอยพูดซ้ำๆว่า
ถ้าเราหายไปทุกอย่างคงจะดีขึ้นสำหรับทุกคน
หมอจำได้ว่ามีคนไข้คนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่า
หมอครับ ผมไม่ได้อยากตายนะ ผมยังรักครอบครัว ยังมีสิ่งที่อยากทำ แต่บางครั้งมันเหนื่อยมาก เหมือนอยากกดปุ่ม pause แล้วหายไปจากโลกนี้สักเดือน2เดือน ถ้าทำได้คงดี
คำพูดนี้มันชัดเลยครับว่าเขาไม่ได้อยากจบชีวิต แต่เขาอยากพักจากความเจ็บปวด และสิ่งที่ช่วยเขาได้ในตอนนั้นไม่ใช่คำพูดสอน ไม่ใช่การดุด่าว่าให้สู้ แต่คือการที่มีใครสักคนนั่งอยู่ข้างๆ ฟังโดยไม่ตัดสิน บทเรียนที่อยากฝากไว้ก็คือ ความคิดว่าอยากหายไปไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือสัญญาณเตือนที่ต้องใส่ใจ สิ่งที่คนในสภาวะนี้ต้องการที่สุดคือการรับฟังและพื้นที่ที่ปลอดภัย แค่เราไม่ตัดสิน แค่เรายื่นหูให้ฟัง ก็อาจเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตใครบางคนไว้ได้ แล้วเราจะดูแลภาวะนี้ได้อย่างไร เมื่อจิตใจส่งสัญญาณว่าไม่ไหว การฝืนสู้ต่ออาจไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่เราสามารถค่อยๆก้าวออกมาจากความรู้สึกนั้นได้ทีละขั้นเหมือนการขึ้นบันได ขั้นที่ 1 ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเหนื่อย และไม่โอเคได้ โดยไม่ต้องตัดสิน กระซิบกับตัวเองเบาๆว่า
เหนื่อยขนาดนี้ก็ไม่แปลกที่จะรู้สึกแบบนี้
การยอมรับคือประตูบานแรกที่เปิดไปสู่การเยียวยา ขั้นที่ 2 ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ลองเลือกใครสักคนที่คุณไว้ใจ แล้วบอกเขาไปตามตรงว่าช่วงนี้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่าง แค่การเปิดช่องให้ใครสักคนได้รับรู้ คือการทลายกำแพงความโดดเดี่ยวที่ทรงพลังที่สุด ขั้นที่ 3 ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ความคิดอยากหายไปคือสัญญาณเตือนว่าจิตใจต้องการการดูแลจากมืออาชีพ เหมือนเวลาที่ร่างกายบาดเจ็บแล้วเราต้องไปหาหมอ การพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าอาย แต่คือการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีที่สุด ขั้นที่ 4 กลับมาเชื่อมต่อกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน ลองหาความสุขเล็กๆ ที่พอจะทำได้ เช่น การฟังเพลงโปรดแค่หนึ่งเพลง การได้สัมผัสอุ่นๆ จากสัตว์เลี้ยง หรือการได้นั่งมองท้องฟ้าเงียบๆ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนการเติมเชื้อไฟดวงเล็กๆ ให้กับหัวใจที่กำลังมอดดับ เพื่อให้มีแรงก้าวเดินในวันต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าอยากหายไป จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และความรู้สึกนี้สามารถผ่านไปได้ ถ้าได้พูดคุยหรือได้รับการดูแลที่เหมาะสม ปิดท้าย การอยากหายไปไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือเสียงที่กำลังขอให้ใครสักคนเข้าใจ